สวัสดีค่ะ เอ๋แมคโครล้อเหล็กนะคะ วันนี้จะพามาดู ดินที่เราขุดมาจากสระที่ ลงไปลึกๆนะคะ จะได้สภาพนี้ นี่ค่ะ คือ ก้อนดิน เราเจอดินตับเป็ดอีกแล้ว เป็นดินนะคะ แต่ว่าลักษณะเหมือนหิน จะเป็นก้อนแล้วก็มีสีเป็นแดงๆนะคะ เดี๋ยวจับให้ดูนะคะ ตรงนี้ นี่ ตัวนี้เพิ่งขุดใหม่ๆค่ะ ดูลักษณะ มันจะหนักๆหน่อย แล้วมันดูจะแข็งนะคะ เหมือน มันจะเหมือนหินน่ะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันโดนแสงแดด หรือว่าโดนน้ำ ถ้ามันโดนแสงแดดอะค่ะ มันจะค่อยผุ มันผุง่ายมากเลยค่ะ ผุง่ายกว่าหินอีก เหมือนดินน่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำฝน น้ำฝนก็จะทำให้มัน เขาเรียกว่าเปื่อย ทำให้มันเปื่อยยุ่ย แล้วมันก็จะดูดซับน้ำไว้ในก้อนอย่างดีเลยค่ะ มันจะเป็นน้ำ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่มีน้ำมาอยู่ มันก็เลยยัง แห้ง แล้วก็แข็ง เพราะว่าชั้นนี้มันเป็นชั้นที่อยู่ ใต้ดินลงไปประมาณสัก 4 เมตรลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ความชื้นของน้ำมันไปไม่ถึง มันก็เลยทำให้ดินพวกนี้มันแข็ง แต่ว่าก็ไม่แน่ว่าอีกต่อไปถ้ามันทับถมไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันจะกลายเป็นหินอีกตอนไหน อีกกี่ปี นี่นะคะ ดู ก้อนใหญ่ๆเบิ่มเทิมเลย ค่ะ แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ ที่เราเอา ดินหินที่ออกมาจากบ่อขึ้นมาเทไว้ข้างบน ตัวนี้แล้วเราก็จะ ปูทับโดยการใช้หน้าดินที่เราสต็อกไว้ตรงนี้นะคะ เอามาปูบริเวณข้างหน้า ของดินชั้นดินที่เรา ถมไว้นี่อีกทีนึง เพื่อที่จะทำการปลูกต้นไม้ เวลาที่เราปรับแต่งพื้นที่เสร็จแล้วอะค่ะ ส่วนแมคโครก็กำลังขุดวางท่อน้ำเข้าอยู่ค่ะ คือเราวางแผนทั้งให้น้ำเข้า แล้วก็เข้าสระ แล้วก็จะมีขุดคลองอีกทีนึงรอบ ที่สองด้าน เพื่อเอามาลงคลองใหญ่อีกคลองนึง ลงสระตรงนี้ นี่ค่ะ หน้าดินเราจะคัดหน้าดินกองไว้นะคะ คือลักษณะเป็นงานที่งานละเอียดนะคะ จะต้องมีขั้นตอนกระบวนการที่ ถือว่าต้องใช้ความละเอียดอยู่ค่ะ ต้องคัดหน้าดินไว้ ต้องแยกดิน คือไม่ได้ทำเสร็จในครั้งเดียวอะค่ะ ต้องแล้วก็มีเก็บรายละเอียด คือพื้นที่ตรงนี้คือเรากะว่า ขุดได้ที่เก็บน้ำเสร็จเรียบร้อย ได้คลองเสร็จเรียบร้อยตามแบบ ก็ให้สามารถ ปลูกต้นไม้ให้ลง ของลงต้นไม้ลงได้เลย ซึ่ง ทางเจ้าของที่นะคะบอกว่าที่ใกล้เคียงแถวนี้นะคะ สามารถขุดเจาะน้ำบาดาลได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำออกดีด้วยค่ะ น่าจะเป็นโซนทางโซนที่มีแหล่งน้ำใต้ดิน ตรงข้างๆเขียวๆนะคะ เป็น ที่ที่เขาปลูกทุเรียนค่ะ ทดลองดูค่ะ อยู่บุรีรัมย์บ้านเรานี่เองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาชมอีก ที่ในสถานที่ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ